สวัสดีค่ะ กัญญาดา หฤทัยวันค่ะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอเมืองยะลาค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพาท่านไปชมกับครอบครัวสัมมาชีพตัวอย่างนะคะ ที่หมู่ที่ 1 ตำบลยุโปแห่งนี้นะคะ ครอบครัวของนางวรุณรัตน์บุญมากค่ะ เป็นครอบครัวสัมมาชีพที่มีการทำอาชีพที่หลากหลาย มีอาชีพที่ทั้งทำสวนทั้งค้าขายนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับครอบครัวตัวอย่างตรงนี้นะคะว่าคนในครอบครัว
จ้า
ลูกสามีและตัวเจ้าตัวเองได้ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน เป็นครอบครัวสัมมาชีพตัวอย่างได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปพบกับครอบครัวนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วรุณรัตน์นะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่วรุณรัตน์บุญมากค่ะ ส่วนคนสวยข้างตัวพัฒนากรประจำตำบลนะคะ
บุญมาก
หนู แนะนำตัว
สุดารัตน์วิรัตน์พัฒนากรประจำตำบลยุโปค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนครัวเรือนสัมมาชีพตัวอย่างนะคะ
เยี่ยม ค่ะ
พี่วรุณรัตน์
ค่ะ ค่ะ
บุญมากมีชื่อเล่นไหมคะบุญมาก
บุญมากค่ะชื่อพี่บูค่ะ
พี่ปู
ค่ะพี่บู
พี่ปูคะ
พี่บู พี่บู
พี่บู
ค่ะ
วันนี้เรามีการมาพูดคุยถึงครัวเรือนสัมมาชีพ
ค่ะ
พี่บูเล่าที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงได้มีการทำอาชีพสมุนไพรไข่เค็ม
เราเริ่มมาจากกลุ่มสัมมาชีพโดยการฝึกอบรมรวมๆกันนะคะ จากหลากหลายอาชีพคือ แล้วก็มาพัฒนากรชุมชนเขาจะให้เลือกว่าเราชอบอะไรอย่างไร แล้วก็เราก็จับกลุ่มกันมา ฝึก ตรงนี้นะคะอยู่โดยการทำไข่เค็มสมุนไพร
ค่ะ
จากเริ่มเราก็ทำกันมานิดๆแล้วก็มาแจกมาชิมมาแลกเปลี่ยนความคิดกันว่ามันจะได้ประโยชน์ได้เพิ่มรายได้จากของเราจากที่ไหนนะคะ เรามีสมาชิกจากสัมมาชีพ เราก็หาจุดเด่นของเราว่า เราจะทำอย่างไรให้ไข่เรามีขายได้
ค่ะ
เป็นของฝากเน้นเป็นของฝากได้นะคะ โดยว่าการสนับสนุนของพัฒนาชุมชนและให้คำปรึกษานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไป คือแนะแนวทางว่าเราควรทำอย่างไรให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เรานี่คือเราจะเน้นวัตถุดิบในชุมชนคือทำอย่างไรให้แม่บ้านของเรามีรายได้เพิ่ม เราต้องมีเน้นวัสดุในชุมชน คือใบเตยหาในชุมชน ไข่เป็ดหาในชุมชนนะคะ คือได้สร้างรายได้หลายทาง คือเพื่อนบ้านเราก็มีรายได้ด้วยอะค่ะ คือจุดเด่นของไข่เค็มสมุนไพร
ค่ะ
เน้นสุขภาพ คือเราลดเค็ม
อ๋อ
นะคะ ลดเค็มแล้วก็ผลประโยชน์ของการใช้ใบเตยเนี่ยมันลดความดันได้นะคะ
จริงเหรอคะ
จ้ะ
เพิ่งทราบ
ค่ะ คือคนที่มีอาการร้อนในเยอะๆอะไรนี้
เออ
เราเอาน้ำที่จากการปั่นเนี่ยมาทานก็ได้อยู่ค่ะ
อ๋อพูดถึงว่าคำว่าครัวเรือนสัมมาชีพต้นแบบเราเป็นตัวแทนครัวเรือนของกลุ่มสมุนไพรเลย
ค่ะ
คนในครอบครัวเราอะค่ะ ช่วยเราเรื่องอย่างไรบ้างคะ
ลูกชายก็ช่วยหาวัตถุดิบสามีก็
ค่ะ
ว่างๆก็ช่วยปั้นช่วยทำช่วยทุกอย่างเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ถ้ามีออเดอร์จากเพื่อนเขาหรือว่าตามสายของเขาคือเราจะนั่นกันก็เขาแกจะไปส่ง
หาออเดอร์
มีลูกสาวเรียนจบมาจากมหาลัยวลัยลักษณ์นะคะ แกก็มาช่วยทำตรงนี้หาทำการตลาดให้นะคะขาย
ค่ะ ทำการตลาดแบบไหนคะ
คือขายระบบออนไลน์อะค่ะ
ท่านผู้ชมคะหนึ่งเลยช่วยหาออเดอร์ให้กับกลุ่มแล้วก็ครอบครัวภรรยานะคะ
ค่ะค่ะใช่
แล้วก็ยังช่วยปั้นดินเขาเรียกปั้นเขาเรียกดินไหมดินสอพอง
ช่วยค่ะ ดินสอพองค่ะ
ปั้นให้มาเป็นตัว แบบนี
ช่วย้ค่ะ ช่วยค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะนั่นคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ความช่วยเหลือการดูแลซึ่งกันและกันในครัวเรือนสัมมาชีพนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็มาดูวิธีการทำนะคะ ว่าใส่ไข่เค็มสมุนไพรของเรานะคะ มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อุปกรณ์นะคะมีใบเตยดินสอพองเกลือนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะก็ทำพลางๆไป
แล้วก็ ไข่เค็มนะคะที่ล้างแล้ว
อันนี้ตอนที่เราผสมอะค่ะ เราหมักดินสอพองกับส่วนผสม อันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ก็
ก่อนที่เราจะมาใช้ได้อะค่ะ ตอนที่เราผสมดินสอพองแล้วก็ส่วนผสมตรงนี้ค่ะ
คือ ทิ้งไว้1คืนเพื่อให้เกลือกับ ส่วนผสมต่างๆเข้ากัน ค่ะ
อ๋อทิ้งไว้ต้องทิ้งไว้
ถ้าจะได้ผลดีขึ้นนะคะ คือว่าถ้าเราทำแล้วเราใส่ได้เลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราไว้1คืนจะดีมากค่ะ
นี้มันมีแบบประมาณว่าเราต้อง หนาเท่าไหร่ไหมคะ หรือว่าแล้วแต่
ไม่ คือให้ปิดไข่เป็ดไว้ให้มิดอะค่ะ
อ๋อ ก็คือ
เพื่อคงความเค็มของเขา นี่นะคะที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะคะก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ผลผลิตก็จะออกมาแบบนู้นเลยค่ะ
คะ
ครอบครัวอื่นก็คือมีสมาชิกที่8 คนที่ร่วมกันทำกันมานะคะ
มี8คนก็คือเราเป็นต้นแบบก่อน
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ขยายผลไปที่ครอบครัวอื่นๆได้
ใช่ ใช่
พ่อครูก็จะช่วยสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ล้างไข่ ปั้นส่วนผสม การ ใส่ดินสอพอง แล้วก็ใส่น้ำใบเตยเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ช่วยสอนในการพอก ปั้นรวมกับไข่ที่ซื้อมา
ที่ไหนแต่ว่ามาบอกว่าเขาอยากได้ความรู้ตรงนี้ให้เราไปเผยแพร่ให้เราก็ยินดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือค่าใช้จ่ายว่าค่านู้นค่านี้ไม่เป็นไรขอให้เขามีวัตถุดิบเราก็ยินดีแล้วค่ะ
เราเป็นเหมือนกับตัว support
ใช่ค่ะใช่
เป็นคนที่รองรับในเรื่องที่ว่าคนโน้นคนนี้ขาดอะไรเราเป็นคนไปหาไปนอกจากจะเป็นครอบครัวตัวอย่างสัมมาชีพตัวอย่างแล้วนะคะ
ค่ะ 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 ทุกอย่างเลยค่ะ
ก็ยังมีใจเอื้ออาทรนะคะ มีการแบ่งปันความรู้ไปสู่กับสมาชิกท่านอื่นด้วยนะคะ แล้วก็มีการขยายเครือข่ายไปหมู่บ้านอื่นด้วยใช่ไหมคะก็
ใช่ค่ะ
ยังไงเสียก็ฝากด้วยนะคะกับครอบครัวสัมมาชีพตัวอย่างนะคะ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองยะลาอำเภอเมืองยะลาแห่งนี้นะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ